เออ อู้ ปลาอะไรเนี่ยเฮียตั้ม
ปลายี่สก
ปลายี่สกนะกี่อู้บ่อสาม
เออ แล้วก็มาปลาวันนี้เอาปลาขึ้นแค่ยี่สิบโล
ยี่สิบโลเอา
อีกอาทิตย์หนึ่งจะเอาขึ้นเข้าใจไหม
โอ้เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจเปล่า หมดแล้วหมดเลย
มาตรฐานแล้ว
สจแล้วก็เสียใจด้วยปลาตัวละโลขยับมานี่
ในในในว่าล้างบ่อ
ขยับมานี่ นี่ตัวละโล แล้วก็ลงเฟซแล้วก็ลงลง ยูทูบ ไปด้วย
โอ้โห
ปลานิลตัวละโลขายโลละร้อยถ้าจะเอาแปดสิบบาทไปช่องจอมเจ็ดสิบบาท เข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจแล้วครับเฮียตั้ม
เออ เข้าใจไหมครับอันนี้สี่โลครับอันนี้สี่โลอ่าสี่โลนะครับผม
อันนี้กิโลนะ
สี่โลเบาๆนี่ว่าจะกินให้
ใช่ใช่ใช่บ่อสามสิบปีไหมนี่
ก็เดี๋ยวให้ให้วัชรกรนี่ไงนี่รอวัชรกรมากินนั่นนี่
ใช่ ใช่บ่อสามสิบปีไหมครับ
ใช่บ่อนี่แหละนี่แหละนี่แหละบ่อลุง้ลำเขานี่นี่บ่อลุงลำนี่
โอ
เอานี่
<laughs> มา
ออกคลิปหน่อยเอาคลิปหน่อยเอา
หลุดมาแล้วหลุดมาแล้ว
อย่ามาไม่เห็นให้ไม่เห็น
อ่า
location นู่นบ่อนู่น
บอบอ
เออไม่ได้เห็นไม่ไม่ได้เห็นเถียงไม่ได้เห็นไอ้สนไก่
อ่าหนึ่งสองสาม มาตรฐานครับผม
มาทานไหม
มาตรฐานครับเอาเดี๋ยวผมมาภาพมุมกว้างนะครับ
อ่า
เอาถือด้วยครับพ่อถือด้วย โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ไปข้างในเลยไปข้างในเลย
สุดยอดเลยเฮียตั้มไป ไปไป
เออไปข้างใน
ไหนว่ามีจระเม็ดไอ
เออจะเอาจะเอาจะเอาเป้าหมายจะเอามันขึ้นอะไร
มีคนมีไผเอาขึ้นได้เลยปลาเล็ดจระเม็ดนี่บ่ถือ เร็วแห้ง
ปลาโกว่าจระเม็ดตัวบกไงวะนะครับ มันเร็ว
ต้องมีร่าง
โอ้เรียบร้อยแล้วตัวนี้เกือบพระท่านฝนเนาะ เกือบแล้วเกือบพระท่านฝน
นั่นแหล้วบ่ท่านจะได้จะวานเขาไว้เมื่อเช้า ฝนคือลงบ่ท่านได้ปั้นซ้ำ
<laughs>
ยังใครอยู่มันน่ะมันบ่แห้งแผ่นแห้งนี่ยาเน่า
เอาเลยครับนี่มันมาทั้งพี่แล้วนี่
นี่ละจระเม็ดสิถือตัวนี้ล่ะ
เบิ่งตัวใจครับเบิ่งตัวใจ อู้ลืมบริสารเลยเนี่ยบริสารโอ้มาตอนไหนครับ สักพักหนึ่งแล้วครับ
มาท่านอีศพไง
อุ้ยยี่สิบยี่สิบตัวซีโร่หัน
อ่า
เออเจ้าของปลาอย่างแล้ว เฮียตั้มหำตรง เสียต่ำเสียต่ำครับผม สุระฟาร์มสุระฟาร์มโอ้บอกผ่าผลงามเลยถมดินแป๊บเดียว ถือดินเหนียวถือกันคักเลย ลูกพี่ไงห่าวแล้วครับผม ห่าวแฮนไปครับผม สูดบ่ครับหัวหน้าไง สูดบ่ครับ ตำได้บ่ตำได้บ่
นี่นักกู้เพิ่นว่าอยู่บ้านอยู่อุดรแม่นบ่จักปัญหาเลย ป่า ของเฮา
ถือมาไหมบ่
มาอีกแล้วดังหนึ่งครับผม
แต่สีฟ้าเป็นสีขาว
แหสอง
เด้อมาเด้อของแท้อยู่นี่นี่
ทีนี้ของไฟแล้วในบ้านก็มีอยู่อันเดียวนี่
เป็นหอดสมัยตะกี้เด้สิบปี
โอ้นี่ครับนี่มันมาบอลอยู่นี่นี่
จระเม็ดแท้เลย
นี่นี่ มุดมุดต้มเลยเด่น
โอ้มันใหญ่ปานนี้ก็จะเอานำเลยเนาะ
โอ้ยากเลยครับ เห็นบ่อนตำไตหลายเดือน
เอาจังได๋ให้ลงซอยบ่
ขี้ต้มลมอยู่บ่ปาโก เฮ้ยปาโกครับ ปาโกครับขี้ต้มลมบ่ครับ
โอ้ยมื้อนั้นมันสิมากินอันก้อยป้าไปหอดเกล็ดป้าหั่นว่ะ
ขี้ต้มลมบ่ ว้าย
บ่เราไปขายหมด
มุดติเนาะ
ย่างหาเกล็ดป้าออมเพื่อนบ่พอ เดี๋ยวนี้เอาต่ำไปขายบ่ เงินสารคนดู เอ๊ะแหมา
เฮียตั้มเฮียตั้มนี่มันตีเทื่อมอยู่ตรงนี้นี่ มันตีเทื่อมอยู่ตรงนี้นี่
คุณจะทำมาเสื่อมมั้ล่ะ
นี่มันบอน
เที่ยงปลาที่อยากเที่ยงปลาไหม
จะเสื่อมมั้
มันมันมันตีมันตีบวกมันตีบวก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ่ายถ่ายวิดีโอไหม
นี่ตรงนี้นี่
มือข้าสั่งมาจาก สั่งมาจาก
มาจากไหนครับเฮียตั้มหมูมหาสารคามครับ
มหาสารคามถ่ายวิดีโอยังถ่ายยัง เออเดินทางมาจากสารคามเนี่ย
มาทานแล้วมาทานแล้ว
อดีตอดีต
เป้า เป้าหมายเนี่ยจะมาเอาจระเม็ดเจ็ดกิโลขึ้นเนี่ยทำยังไง
โอ้
อดีต
ผมว่าเสร็จตาแล้วนะแกกำลังจะวาง
เสร็จป๋ายัง
บ้านอยู่ใกล้ๆบ้านพ่อใหญ่หลอดนั่นแหละบ้านแพงนั่นแหละ
เอาละ เรียบร้อยนะ
โอ้ไกลกันปะครับ
อ่า
สามสามกิโล
มาจากไหนวะวัชรกร
ผมมาจากไถนาครับ
จะเอาเอาเอาคือเอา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 อะไร
ไหนละเห
คือ
มาไปวันนี่สิ
<laughs> โอ้โห
นี่เอฟ ซี เอฟ ซี
เฮียตั้มมีทุกสูตรเลยนะเฮียตั้ม
เอฟ ซี เฮียเยอะไหม เอฟ ซี เฮียในใน
เฮียตั้มนี่คืออะไรครับ
เอฟ ซี ใน ยูทูบ
อันนี้คืออะไรครับนี่
ไม่มีให้เห็นมันเป็นสิ่งไม่ดีเด็กๆอย่าดู
ไม่ใช่ อันนี้น้ำหมัก
เออ
ซาวข้าว ดูดูดูเกียร์จะหวานลงตรงนี้มันก้อนตรงนั้นแหละ
เออ
สายเฮียตั้มนี่มาตรฐานสามสิบปีล้างบ่อ
จบไหมเป้าหมายคฤหาสน์อยู่นี่
จบจบ
จบไหม เดี๋ยวไอ้วัชรกรก็จะไปตกเบ็ดอยู่โน่นถ่ายทำวิดีโอ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงนั้นครับ
ให้เอาปลามากินไปฝากลูกฝากเมียต่อไป
อืม อย่างสวยเลยนะครับเนาะ
เข้าใจป่ะเออเออ
เข้าใจครับ
มาให้มาทุกอาทิตย์
ครับผม
ต้องเห็นหน้าทุกอาทิตย์เดี๋ยวเรามาเล่นเปตองกันเข้าใจไหม
ใช่ใช่ครับ
เล่นเปตองกันเกมละร้อย ใครแพ้วิ่งรอบบ่อ
อู้
จบไหม
พุงผมจะไม่หายหรอ
หายก็หายก็เป็นไรก็แพ้ก็คุณก็จะแพ้ดิถ้าคุณแพ้คุณก็วิ่ง
เออ
ถูกป่ะ ไม่ยาก
ป้าป้าคณะป้านั่นเลยเอาเอาซื้อนั่นเลยซื้อ
รถไม่ขวดใหญ่หนึ่งกับไทยนรงค์
เฮียตั้มทำไมมันขมคออย่างนี้
ธรรมดา
ใส่ได้ใส่
น้ำหมัก
นั่นละ นี่แหละนี่แหละอยู่ตรงนี้เอง
ยังไง
รอลุ้นครับรอลุ้นครับ
โอ้น้ำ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 
กลัวแต่ห้ามไม่แข็งทุก
มันเป็นยากินแล้วหามแข็ง
ตายไหมล่ะ
ถือกบเหลือครับ
ดุกนาเหลืองชิบหายเลยเฮ้ยอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมลงเฟซบุ๊กนะ
โอ้ ปลาดุกนาเฮียตั้ม
เหลืองตัวเป็นโลอ่ะตัวละแปดขีด
โอ้ทำไมมันตัวใหญ่เท่
ปลาสองตัวโลอ่ะ ปลาดุกอยู่นู่นที่ฮะ ไหนอ่ะ
เพิ่มเพิ่มมีจระเม็ดอีกเลย
เดี๋ยวจะไปเอาตะกร้ามาไหม เอา มึงค่าสั่งมาจากสารคามรู้เรื่องแล้วมึงงานเข้าแล้ว เราเดินทางมานู่น
ไหนครับเอามาจากสารคามเลยตัวนี้
นู่น เออ
มาอีกแค่นึงครับผม
สารคามมันมีเขื่อนอะไรวะสารคามมาเขาเรียกว่าเขื่อนอะไรวะ
สารคามเขื่อน
เขื่อนอะไร
เขื่อนอ่าเขื่อนอะไรนะ
นาเชือกเขื่อนนาเชือกอ่ะอยู่นาเชือกอำเภอนาเชือกอ่ะอำเภอนาเชือกอะไรสารคามไม่มีภูเขา
เขื่อนนาเชือกนะ อำเภอ
อำเภอนาเชือกเขามีเขื่อนอะไรเขื่อนอะไร
คืออะไรครับ
โถ่เอ้ย
หลายโพดเพื่อน
เขื่อนอำเภอนาเชือกเขื่อนอะไร
เครื่องดังไหม
อ่างเก็บพัทยาสองพัทยาหนึ่งพัทยาหนึ่งอ่างเก็บน้ำพัทยาหนึ่ง อยู่จังหวัดอยู่จังหวัดสารคามอำเภอนาเชือก
สารคาม นาเชือกนะ
เออนี่เขามุดมาแล้วเนี่ย
ไม่น่าก็ไม่น่าเขาเลี้ยงเลี้ยงปลาเยอะเนาะ
นี่แหละสิบสองเมตรเขาลงน้ำมาแล้ว ไม่ได้ขึ้นเลย
โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
เรื่องไหม
<laughs> โอ้ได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 ้ตัวหนึ่ง
ก็ใช่ก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอออันนี้ถ่ายอันนี้ถ่ายวิดีโอป่ะถ่ายวิดีโอใช่ไหมโอเคโอเค
เฮียตั้มตัวใหญ่นะ โอ้โหตัวนี้สุดยอดเลยนะ ถ่าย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 
ถ้าถ่ายเฮียก็จะไม่
ไม่พลาดอยู่แล้วมาสวนเฮียตั้มนะ
ไม่พลาดนะ สามสิบนาทีจัดไปสักสามช็อตสี่ช็อตสิ
สามช็อตเลยนะ
เออ
โอ้โหเฮียตั้มบอกว่าขอสามช็อตครับ
ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้เฮียท่านเฮียตั้มเทศให้ฟังครับสักหน่อย
จะเทศอะไรอีกจะเทศอะไรอีก
<laughs>
ไอ้ขอบคุณนะใครที่มาคอมเมนต์นะเฮฟส่ง เอฟ ซี เฮียทั้งหลายทั้งปวงนะขอบคุณมากมายกับกองนะ
ครับผม
นะ จบไหมนี่ไม่ได้ใส่แว่นแล้วนะเออ
เออวันนี้เฮียตั้มไม่ได้ใส่แว่นนะครับ
เห็นเห็นตัวเป็นๆแล้ว
เห็นตัวเป็นๆแล้วครับ
นะ มีอะไรข้องใจถามหาถามหาได้เลยโทรมาหาเลย
<laughs>
โทรมาหาเลยอย่างที่เฮียว่านั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้วันนี้เฮียเฮีย
อย่างที่เฮียว่าแหละอดทนอดกลั้นวันนี้
เฮีย เฮียตั้มจะจัดยี่สบให้ครับวันนี้
วันนี้ชาวบ้านเขาเรียกร้องจะได้กินปลา
เขา เฮียเฮียเฮียตั้มแบบนี้จัดจัดทุกอาทิตย์เลยบ่
นะเขาได้ เขาเขา อาจจะจัดทุกอาทิตย์อ่ะเป้าเป้าเป้าหมายจะเป็นทุกวันเสาร์อนาคต
หมดหมดหมดทุกช็อตเลยใช่ไหม หมดทุกช็อตเลยบ่เฮีย
เออ
โอ
จะเป็น้ทุกวันเสาร์นะอนาคตบางไว้ว่าเดือนพฤศจิกาก็จะแจกปลา ฟรีให้กับ
แจกปลา
พี่น้อง
แจกลูกปลาป่ะครับ
เกษตรกรจะแจกให้เขาไปกินเนี่ยแหละ
อ๋อแจกตัวใหญ่เลย
คนละ คนละโตคนละโลสองโลคนละโลครอบครัวละหนึ่งโล
ครอบครัวละหนึ่งโล
ก็ให้มาเอาปลาเป้าหมายนะนี่คือเป้าหมายนะ
ครับ สุดยอดแล้วครับเนี่ย
เป้าหมายประมาณพฤศจิกา
อ๋อ
โอเคไหม
โอเคครับ
ความคิดเฮียอย่างนี้โอเคไหม
แรมเลย
ขายก็ส่วนขายแจกก็ส่วนแจก ดีป่ะล่ะ
ดี
พฤศจิกา
ต้องสามสิบห้าขึ้นไปเนาะเกษตรเรา
เอ่อเศษเราสามสิบห้าแล้วไม่ก็สี่สิบถ้าสามสิบห้ายังคิดไม่ได้ก็เลือก
หกหกสิบไม่ได้บ่ครับหกสิบไม่ได้บ่
เลือกคุยเลือกคุย หกสี่เขามีความคิดแล้ว
อ๋อ
หกสี่เขามีลูกหลานทั้งอุ้มยันหลานแล้วหลานอุ้มยันเหรียญแล้วเข้าใจไหม
<laughs> ต้องไปอุ้มเลน
เขาเออเขามีความคิดแล้วไม่ต้องแล้วจบแล้วเขาพักผ่อนแล้ว
อยู่ใช่แล้วครับเฮียใช่แล้ว
ถูกว่าล่ะ
ใช่แล้วครับผมมา
จะมีอะไรเฮียเทศให้ฟังคลิปก่อนๆก็
มา สวนเฮียตั้มสุรฟาร์มนี่ไม่ผิดหวังครับผม
เออไม่ผิดหวังเลยเดี๋ยว
วันนี้เจอเจอยี่สบตัวใหญ่กี่กิโลครับนั่นนะเมื่อกี้
เจอยี่สิบสี่กิโลจัดให้จัด
โอ้ ใคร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 พวนหวานได้ใครใคร
จัดให้จัดให้วัชรกรวัชรกรลุงลุงเพิ่มลุงเพิ่มลุงเพิ่ม
ใครหวานได้ครับผม โอ้โหขอบคุณมากเลยครับผม
ลุงเพิ่มเป็นคนหวานแล้วก็อาจารย์กั้วเป็นคนจับ เข้าใจไหม
นี่ครับผม สระของเพิ่นครับ รถถมเสร็จเรียบร้อยเขาได้เงินเขาก็เนียหลาดเลยเนาะครับเฮียตั้มเนาะ
ป เดือน เอ่อเดือนแปดเอ้ยวันที่วันที่แปด วันที่แปดเดือนหกปีหน้า
ครับ
นะ อีกสามร้อยคัน
อีกสามร้อยคัน
ใช่บางคนถามว่าทำไมขุด เอ้ยบางคนถามว่าเฮียทำไมขุดแพงก็ขุดมือนึงก็ขุดเอาไปสิขุดไม้บรรทัดหนึ่งอ่ะมันเสร็จเหมือนกันถูกไหม
ครับ
เออ นี่
ปัจจัยสี่ของเฮียคืออะไรจำได้ไหม
จำได้น้ำชูรสน้ำปลารสดีบ้านไหนมันขาดรสดีบ้างวะ <laughs> เอาถามดิเอาดิเอาดิ
น้ำชูรสน้ำปลารสดี
เอาดิเอา
ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้ครับ
เอาเอาบ้านไหนบ้านไหนขายรสดีได้อ่ารสผงชูรสอ่ะอายิโนโมโต้อ่ะมันขาดได้ไหมขาดได้ไหมเออ
ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้ ใส่เกลือก็ไม่ได้เนาะ
เออเออเอาดิเอาดิเออาร์ไม่ใส่เออาร์ทำน้ำจิ้มก็ไม่ใส่ผงชูรสมีปัญหาอีกถูกไหม
โอ้ สุดยอดเลยครับเฮียตั้มถูกต้องถูกต้อง
ถูกไหมถูกป่ะถูกป่ะ เออ
ถ้าใส่แต่เกลือก็ไม่ได้อีกเค็มเนาะ
เออแต่เกิดไม่ได้มีปัญหาอีกโดนด่าอีกทำไมมึงใส่ผงชูรสวะเออเห็นไหม
โอ้ยเค็มไต เป็นโรคไตอีก
เออเออ
เออ
ชูรสน้ำปลารสดีอย่ามันขาดบ้านนะคือปัจจัยสี่อย่างอื่นพวกเราหาทำได้ ถูกไหม มีปัญหาข้องใจอะไรไหม
เรา เราใส่ใบผงชูรสไม่ได้ป่ะ
ใส่ผงชูรสไม่มีที่ไหนไปเอาขากมันลงแป้งเราเนี่ยไปเอามาเลยเอามาต้มเอามาสับจะทำยังไงอ่ะไปเอามันสำปะหลังมาสับสับแล้วก็ตากแดดที่เอามาตากแดดแล้วตากแดด
ไม่บ่ บ่ เอา ได้ใช่ใช่ใช่แล้วครับพี่ตั้ม มาตรฐานแล้วครับ
เอาตากแดดแล้วมาเทใส่ไอ้ต้มปลาเนี่ยมันจะมันจะเหม็นเลย
อันนี้มันจะพังไหมครับเฮียเนี่ย
ไม่พังไม่พังมันเป็นดินเหนียว
มันมันจะพังไหมโอ้ยเหนียวป่ะไอ้ต้องปลูกหญ้าแฝกไหมมันรกนะหญ้าแฝกมันรกนะ
เดี๋ยวเราจะ ไม่ต้องปลูกไม่ต้องปลูกมันหญ้าหญ้าแฝกมันรกวุ่นวายเหนื่อย
ดีผมจะไปเผาทิ้งอยู่อยู่สวนนี่
นะ หญ้าแฝกเฮียเฮียปลูกมาแล้ว เรียก
เป็นไงครับ
เรียกเรียกเฮียทำบ่อใหม่ๆเนี่ยกูไม่รู้เรื่องเลยกูไม่เคยทำบ่อไม่เคยทำเขาเรียกว่าอะไรไม่เคยทำโคกน้อง
ปลูกหญ้าไว้ผมว่า
ไม่โคกทำขึ้นไม่เคยทำโคกนามโมเดล ไปเอาหญ้าแฝกมาปลูกแล้วไงเหนื่อย ดินพังแต่มันเหนื่อยมันสกปรก
มันรก
มันรก
หนูก็เยอะ
ไอ้เครื่องตัดหญ้าตัดอยู่ล็อก <laughs> เข้าใจไหมเข้าใจไหมเออ
แต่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 มันทำ
มาแล้วขึ้นมาขึ้นกองขนาดนี้เนี่ยงี้ตัดยังไงอ่ะถูกป่ะเออ
เอาเลยเปล่าเลยเลยเลย
แล้วมีอะไรถามอีกวะ อันนี้อัดวิดีโออยู่ป่ะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวครับเฮียเดี๋ยว
เหรอ
สต็อปไปก่อน โอ้โหนี่มีสูตรเอาปลาใหญ่
ดู เออดูจังหวะก่อน
ดูดูดูจังหวะ สูตรเอาปลาใหญ่ครับพี่น้อง
ดูสองชั่วโมงแล้วปลาใหญ่ขึ้นไม่ได้เนี่ยสองชั่วโมงแล้ว
แสดงว่ามันโอ้โห
อ่าประ
อยู่ในสระมาเกือบเกือบสามสิบปีสามสิบปีมั้งเนี่ยประมาณ
อ่าประมาณอ่าประมาณสิบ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 กว่าปี
สิบกว่าปีแต่บ่อนี้สามสิบปี
ใช่สิบกว่า อ๋อเนี่ยสามสิบปีไม้พยุงเนี่ยมันสามสิบปีพอดี
โอ้โห หลังบ่อไม้ประยุงสามสิบปีบ่โอ้ยบ่ไปใส่มาใส่
เออ
ตัดเผาถ่านไปเฮียตั้ม
นู่นนู่นนู่นไอ้ประโดก็สามสิบปี
ตัดเผาถ่านไป
อย่าไปเผาเลยมันเป็นพยุงค้ำชูเงินทองค้ำค้ำชู
โอ้ครับ
โรคภัยไข้เจ็บอย่าให้มาเบียดเบียนคนไม่ดีก็มันหนีออกไป
ไปเอาต้นนางกวักอยู่หน้าผมดีกว่า
อ่าแล้วนักกว่าก็มาปลูก
บ่ขั้นก้นไหม
ถ้าชัยนรงค์ถ้าวัชรกรจะอะไรมาให้ก็ยินดีต้อนรับยินดียินดี
แต่ เฮียตั้มจะปลูกตรงไหน
อ่ากระตุกตรงไหนก็ได้ก็วัชรกรก็ไปเป็นเหน็บเอาเลย
หาให้ผมเหน็บนะ
เออเหน็บเอาเลยตรงไหนอ่ะ
อ๋อครับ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 
ตรงไหนที่มันเรียกคนตรงไหนที่มันปลูกแล้วมันร่ำรวย
เฮียตั้มว่าให้เหน็บเอาเลยครับตรงนี้
ปลูกแล้วปลูกแล้วมันมั่งมีสีโสก็ทำเอา
โอ้ได้ครับ
ยกหน้าที่ให้
จัดไปครับผม
จะเอาอะไรมาให้นะจะเอาอะไรมาให้
อ่า
เอาอะไร
<coughs> คันก้นมันต้นใหญ่
ชูรสรสดีไม่เอานะมีอยู่
<laughs> ปัจจัยสี่
เออ
ผ้าห่มไม่ต้องแล้วเนาะ
เออไม่ต้อง
ขอแต่พัดลมพอ
จะเอาอะไรมาให้เมื่อกี้จะเอาอะไรต้นนางกวัก
นางกวัก
เออแล้วไงอ่ะ
มันมีแต่บอกไงเลยป๋าหน่วยมันหน่วยมันออกเต็มต้นอยู่ หน่วยมันออกเต็มต้นเลยรอมันสุกค่อยเอามาพอเอา
เออก็ทำไปทำไป
แต่ แต่ไม่รู้ว่ามันตอนได้หรือเปล่า
เออฮัลโหล
อือเต็มแห บอลว่าครับผมโอ้มือปืนมาจากคุณครับทันอยู่ครับปึ๊บโอ้ย
ไม่ได้ไอ้คลิปนี้นะเอาลงไหมคลิปนี้เนี่ย
มาทานแล้ว
เอาคลิปนี้เอาลงไปด้วยนะเอาลงไปเลย
ลงไปด้วยลงไป
มันเราไม่ได้เมคขึ้นมานะ
ใช่ใช่ใช่
นี่คือมันด้นสดจริงๆ
อุ้ยนี่นี่ไอ้นี่จังเลยนี่
ใช่หรือเปล่าจังเลยคืออะไรปลาอะไรจังเลยคือปลาอะไร
ใช่ นี่แหละมันนี่แหละมัน
จังนี่คือปลาอะไร
โอ้ยปลาตอง อ่านี่ตัวนี้ครับผมแม่นแท้
น้อยเสีย เอาคนกินเหล้า
<laughs>
จัดไป
ซื้อไวน์มา
ใครว่ามา
ไวน์ซื้อไวน์
ซื้อไวน์มาเหรอ ซื้อไวน์มาแม่งก็หลับเลย ปลาเห็นปลาป่ะล่ะอลังการไหมจัดแม่งเลยจะทำอะไรเมนูอะไรภาคเหนือมีอะไร
นึ่งมะนาว
เอออันนี้นึ่งมะนาวอันนี้ต้มยำอันนั้นเผา เอาดิ จบไหม แต่ว่าหม้อเดียวกันกระทะเดียวกันนะ ครัวเดียวกันนะ นึ่งมะนาวต้องใส่มะนาวเหรอ
กลัวไปถึงใจเฮียตั้มนะ ต้มยำนะ
อะไรมะนาวก็คือโปะแค่โปะโปะโปะ
เอาเหรอ ทำได้ใช่ไหม
เป็น
ทำเป็นไหม แต่เราทำให้แม่บ้านเราทนมามา
ครับผม
มาทำไมกระเป๋ามีอะไรบ้างเนี่ยมีของกินเยอะแยะเลย
อ้าวเฮียตั้มพาหนีแล้ว เฮียตั้มพาไปกินปลาแล้ว
กินปลากินอยู่วะ
อีหยังล่ะปลานี่ มันคือ ไอ้อีก็
โอ้ไปพอปลาดุกเหี่ยวใส่บาทเดียวบักสิบโลเลยวะนะถือแค่เดียว
เฮ้ยปลายังวะ เป็นลางบอครับผม
หลายปากซ้ำนี่นะ อยู่นี่คนนี่นี่คนนี่
ปลามันหูแหมันแล่นเร็ว <laughs> ปลามันวิ่งเร็วแล้วมันรู้แหแล้ว
บอดบางไหนใส่บางนั่นเลย
มันต้องให้มัน
ไม่งั้นก็เอาดังลากมาเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แมนครับ ต้องให้มันนิ่งอีกสัก
แคบมา
เดี๋ยวเราไปกิน
แต่ลงสองปากนี่อยู่เลย
จีปลาครับทีนี้
นี่ไงเขาให้เขาให้ทำปลานึ่งมะนาวอยู่